แนะนำวิธีการต่อเพิ่มบอร์ดซับแยกนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะฮะในการ modify การดึงสัญญาณนะครับ นั่นก็คือสายสัญญาณนะฮะจะเป็นสายชีนสเตอริโอนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสายเปลือยนะฮะปอกสายไปแล้วนะครับ เป็นชีนก็คือกาวนะครับ สายสีขาวก็คือ output หนึ่งนะครับ สายสีแดง output สองนะฮะของซับวูเฟอร์ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น connector สาม pin นะครับ ไว้เสียบเข้ากับ Input ของแอมป์ขับซับนะฮะ การ modify ในคลิปนี้ผมจะดึงสัญญาณออกไปใช้กับแอมป์ขับซับ ZK หกศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์บอร์ดนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตำแหน่งกันเลยครับ ตำแหน่งต่อสัญญาณ Subwoofer Audio Out ออกจากแอมป์จิ๋ว YS-AS21 เพื่อที่จะ modify ต่อเพิ่มแอมป์ขับซับเพื่อเพิ่มพลังเบสให้กับระบบเสียง บริเวณจุดต่อจะอยู่ตรง ไอ ซี Op Amp เอช จี ห้าห้าสามสอง ไอ ซี Op Amp จะอยู่หลัง วี อาร์ ปรับความถี่ซับเบสท่านผู้ชมดูภาพประกอบ Data Sheet กับ ไอ ซี Op Amp ที่อยู่ในบอร์ดนะครับ สัญญาณเสียงซับเบส Output หนึ่ง จะออกจากขาที่ หนึ่ง ของ ไอ ซี Op Amp มาผ่าน R สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มทำการต่อสายฝั่งที่ผมระบุตามรูปเลยนะครับ สัญญาณ sub out สอง จะต่อออกจากขาที่ เจ็ด ของ ไอ ซี Op Amp มาผ่าน R Shift สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มเหมือนเดิมนะฮะทำการต่อสายตามที่ผมระบุเลยนะครับ สายเส้นสุดท้ายนะฮะก็คือ ground ของสัญญาณต่อออกจากขั้วลบของ capacitor หนึ่งร้อย ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ ต่อที่ขั้วลบตามรูปนะฮะ เราก็จะได้สายสัญญาณ output ออกจากแอมป์ YS-AS21 ไปต่อเข้ากับ power ขับซับแยกที่เราเตรียมไว้นะครับ ต่อไปนำสายสัญญาณที่เราเตรียมไว้นะฮะมาบัดกรีต่อตามวงจรหรือว่ารูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายในการบัดกรีแล้วก็ทำการเติมตะกั่วก่อนนะครับ ผมจะขึ้นภาพประกอบไว้นะครับ ด้านมุมบนซ้ายมือนะฮะ ต่อไปนะครับเริ่มที่ output subwoofer หนึ่งนะครับ ตามตำแหน่งนี้นะครับ และก็สายสีขาวนะครับเป็น output subwoofer สองนะครับ จุดนี้จะเป็นสัญญาณผ่าน R สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับสำหรับสายสัญญาณ สอง เส้น ต่อไปก็จะเป็น ground ของสัญญาณนะฮะสายสีดำนะครับ ต่อที่ขั้วลบของ capacitor นะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะนี่นะครับ ถือว่าครบนะครับสำหรับการ modify ต่อสายสัญญาณนะครับ output หนึ่ง output สองนะครับ และก็ ground ของสัญญาณนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราต่อใช้งานจริงนะครับ ก็ควรที่จะหุ้มชีนนะครับด้วยท่อหดให้เรียบร้อยนะฮะ Audio out นะครับ มาเสียบเข้าแอมป์ขับซับ ZK หกศูนย์ศูนย์สอง นะครับหรือว่าจะ